สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการใช้งานภาษา C ร่วมกับภาษา Assembly นะครับ คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีความรู้พื้นฐานทางด้านภาษา C และภาษา Assembly นะครับ ใน part นี้เราจะมาสอนการใช้งาน Return ค่าออกมาเป็นจุดทศนิยม หรือการส่งพารามิเตอร์เป็นจุดทศนิยมนะครับ ขั้นแรกเราก็ต้อง extern file หรือการบอกภาษา C ว่าเราจะใช้ไฟล์ด้านนอกภาษานี้นะครับ ทีนี้ผมกำหนดให้ตัวแปร a คือ สองจุดห้า นะครับ แล้วก็ปริ้นค่าออกมาว่า a มีค่าเท่าไหร่ และ c เนี่ย ผมส่งค่า a เข้าไปในฟังก์ชัน c และ c มีค่าเท่าไหร่ ทีนี้เราไปดูกันที่ภาษา assembly นะครับ ในภาษา assembly ถ้าเราต้องการที่จะกำหนดตัวเลขที่มีค่าเป็นทศนิยมนะครับ เราจำเป็นจะต้องมา dot data นะครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อตัวแปรเป็นอะไรก็ได้ อย่างอันนี้ผมตั้งเป็น เอฟ พี หนึ่ง แล้วเราก็เป็น dot single ไปนะครับ แล้วก็ใส่ค่าที่เราต้องการ อย่างผมใส่เป็น สองจุดห้า ถ้า สองจุดห้า จาก เอฟ พี หนึ่ง บวก สองจุดห้า จาก A ก็ต้องเป็น ห้า ถูกต้องไหมครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าเราจะโหลดค่าจาก เอฟ พี หนึ่ง มาใช้ เราจำเป็นจะต้องใช้คำสั่ง แอล ดี อาร์ ธรรมดานะครับ โหลดค่ามาไว้ที่ register R ปกติก่อน ผมก็โหลด เอฟ พี หนึ่ง มาที่ อาร์ หนึ่ง นะครับ อย่างที่บอก อาร์ หนึ่ง เรา อาร์ ศูนย์ ถึง อาร์ สาม นะครับ เราไม่จำเป็นจะต้อง push ค่าเข้าไปไว้นะครับ เราสามารถใช้ได้เลย ทีนี้เราจะใช้ วี แอล ดี อาร์ นะครับ โหลดค่าจาก อาร์ หนึ่ง เข้าไปที่ เอส หนึ่ง นะครับ คือ V คำสั่งที่มี V นำหน้าเนี่ย จะใช้เกี่ยวกับจุดทศนิยมนะครับผม ในตัวแปร S เนี่ย หรือมันจะเป็น floating point นะครับ เราจะใช้แยกกันระหว่าง R กับ S เราจะโหลดค่า สองจุดห้า เนี่ย เข้าไปไว้ใน เอส หนึ่ง เสร็จปุ๊บ ผมบอกว่า vadd จุด เอฟ สามสอง นะครับ ก็คือเราจะคำนวณใน สามสิบสอง บิตนะครับ เอส หนึ่ง คือ สองจุดห้า ที่เราเอามาจาก เอฟ พี หนึ่ง นะครับ ส่วน เอส ศูนย์ เนี่ย เราเอามาจากพารามิเตอร์ที่รับค่าเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือตัวแปร a นั่นเอง ทีนี้ตัว floating point ก็จะคำนวณเหมือนคลิปที่แล้วที่ผมสอนการใช้ไฟล์ภาษา C กับภาษา Assembly ร่วมกันนะครับ ก็คืออย่างคลิปที่แล้วมันเป็น อาร์ ศูนย์ ถึง อาร์ สาม ใช่ไหมครับ คลิปนี้ก็จะเป็น เอส ศูนย์ ถึง เอส สาม เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ผมก็เอา เอส หนึ่ง มาฝากค่าได้ ถามว่าสมควรทำแบบนี้ไหม จริงๆแล้วก็ไม่สมควรนะครับ สมควรเอาไปไว้มากกว่า เอส สาม ก็คือเป็น เอส สี่ ก็ได้ ถ้าถ้าเราจะเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมเอาเป็น เอส หนึ่ง เหมือนเดิมละกัน ง่ายดี เราไม่จำเป็นต้องไป push ค่าเข้าไป ทีนี้เราพอเขาเราคำนวณเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็ บี เอ็กซ์ แอล อาร์ ได้เลย แล้วเราก็ออก เราเซฟไฟล์แล้วก็ออกนะครับ แล้วก็ จี ซี ซี เหมือนเดิมได้เลย เสร็จปุ๊บเราลองรันดูกันนะครับ จะสังเกตว่า A เราเป็น สองจุดห้า ถูกต้องตามที่เรากำหนดนะครับ ส่วน C ก็คือผลรวมของ สองจุดห้า บวกกับตัวแปร สองจุดห้า ที่อยู่ในภาษา assembly นะครับ ก็จะได้เป็น ห้า ตามนี้ครับผม ใครมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ทิ้งถามไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ